คลิปนี้นะครับเป็นการหาอินทิเกรตสองชั้นบน ขอบเขตที่ไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยเราจะต้องเป็นคนใส่ขอบเขตเอง นะ อันดับแรกนะครับว่าเราจะใส่ขอบเขตเนี่ยคือขอบเขตของเรานะครับมันจะเป็นรูปเป็นกราฟมาให้เราไปวาดรูปแล้วมาใส่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะว่าเราจะใส่ยังไงเนี่ยอยู่ที่ลำดับของการอินทิเกรตนะครับพอมันตอนนี้เขากำหนดมาให้มันเป็น ดี เอ อยู่เพราะตัว ดี เอ เนี่ยนั่นก็มีจะต้องแยกเป็น dx dy หรืออาจจะออกมาเป็น dy dx นะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกที่จะเลือกเป็นแบบไหนอยู่ที่ตัวฟังก์ชัน ที่เราจะอินทิเกรต ว่ามันสามารถอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรตัวไหนได้ง่ายกว่านะครับ ตัวไหนอินทิเกรตง่ายเลือกตัวนั้นอันไหนอินทิเกรตยากก็ปล่อยมันไปก่อน นะครับไปไว้ทีหลังนะแต่นี้ถ้าฟังก์ชันของเราอินทิเกรตเทียบใครก็ได้นะครับให้ไปดูที่กราฟดูที่ขอบเขตดูที่รูปที่เราจะวาดนะครับว่าอันไหนซึ่งข้อนี้ หก เอ็กซ์ กำลังสอง อินทิเกรต x ก็ได้ y ก็ได้ครับไม่มีปัญหาเพราะต้องดูที่รูปนะครับก็มาวาดรูปประกอบ นะ แกน x กับ y มาอันนี้แกน x ตัวนี้แกน y นะครับ อ่าเส้นแรกเป็นพาราโบลา y เท่า x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพาราโบลาที่ลอยอยู่ข้างบน ขึ้นขยับจุดยอดขึ้นไปหนึ่งหน่วยขึ้นไปงี้อ่ะนี่ตัวแรกนะครับ สองเป็นเส้นตรง x บวก y เท่ากับสาม x เป็นศูนย์ y เป็นสามอยู่ตรงนี้ y เป็นศูนย์ x เป็นสามก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เส้นตรงที่เชื่อมระหว่างสองจุดนี้ลงมาอย่างนี้ปึ๊บนะครับอ่ะขยับเส้นนี้ขึ้นไปปึ๊บปิดอ่ะก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ ทีเนี้ยนะครับพอพื้นที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเราควรจะเลือกใคร ถ้านักเรียนเลือก dx นะดูตรงนี้นะครับดูอ่าครูขีดเส้นสีเขียวแบ่งตรงนี้ไว้ อ่ะถ้าเรียนเลือก dx นะครับดูพื้นที่ที่อยู่เหนือเส้นสีเขียวเนี่ย ถ้าเราไล่ไปซ้ายจากซ้ายไปขวา ซ้ายคือพาราโบลาขวาคือเส้นตรง นี่คือเลือก dx นะนะครับแต่ถ้าบริเวณที่อยู่ใต้เส้นสีเขียวซ้ายพาราโบลาขวาพาราโบลานั่นแปลว่าขอบเขตของมันไม่ใช่ชิ้นเดียวกัน ถ้านักเรียนเลือก dx ต้องแยกเป็นสองชิ้นเป็น อาร์ หนึ่ง ชิ้นบน อาร์ สอง ชิ้นล่าง นี่คือกระบวนการทำนะครับอ่ะกลับกันทีนี้ ถ้าเราเลือก dy นะครับข้างล่างขึ้นข้างบนไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ อ่ะล่างขึ้นบนปุ๊บก็จะเจออย่างนี้อ่ะลากขึ้นไปปุ๊บทุกเส้นที่เราลากเห็นไหมครับเราลากขึ้นไปเนี่ยมันข้างล่างไม่ว่าจะจิ้มลากตรงไหนปุ๊บข้างล่างก็ยังเป็นพาราโบลาข้างบนก็คือเส้นตรงเส้นเดิมมันจะตลอดแนวได้หมดเลย เนี่ยเพราะภาพพื้นที่เป็นลักษณะอย่างนี้ ควรจะเลือก dy ก่อน dx นะครับ เลือก dy ก่อน dx ซึ่งถ้าเลือก dy ข้างล่างคือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งอ่ะเส้นที่ปิดด้านบนนะครับ ถ้าเลือก dy นะเส้นที่ปิดข้างบนจากเดิมทีมันเป็น x บวก y เท่ากับสามเนี่ย ตัวเนี้ยครับ เราก็ปรับให้มันใหม่ มันให้มันเป็น y เท่ากับสามลบ x นี่ก็คือเราจะได้ขอบเขตของค่า y ส่วนค่า x นะครับ ส่วนค่า x เนี่ย ก็พอเราเลือก d เราเลือก dy แล้วก็ต้องหาค่า x ซึ่ง x ก็จะกลายเป็นซ้ายสุดต้องเป็นค่าคงที่นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็นจุดตัดทางนี้กับจุดตัดตรงนี้นะซึ่งสามารถหาได้ด้วยการแก้ระบบสมการ โดยการเอาสองสมการนี้มาชนกันนะตรงนี้นักเรียนไปรับผิดชอบตัวเองนะครับ ตรงนี้คือเลขมสามเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้คือ x เท่ากับลบสองนะข้างซ้ายเนี่ยคือ x เท่ากับลบสองใครที่ลืมแล้วต้องไปทบทวนเองนะ หรือไม่ได้ก็ถามเพื่อนครูมั่นใจว่ามีคนทำเป็นละนะครับ ฝั่งขวานี่คือ x เท่ากับหนึ่งอันนี้คือจุดตัดนะครับ ทางซ้าย x เท่ากับลบสองขวาคือ x เท่ากับหนึ่งค่า y ไม่ต้องใช้ครับ คือไม่ต้องหาทั้งจุดนะ เพราะเราเลือกเราเราจะทำ dx ทีหลัง เพราะขอบเขตของ x ก็คือเอาจุดปลายซ้ายสุดกับขวาสุดมาเลย เอาละพอเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็มาเริ่มอินทิเกรตได้เลย ก็ double integral นะครับบน r ของ หก x กำลังสอง dA เนี่ย ก็จะโดนเปลี่ยนไปเป็นอ่ะแยกออกมาเป็น double integral ของ หก x กำลังสองเราเลือก dy ก่อนแล้วค่อย dx เพราะขอบเขตของ y ครับ y ตั้งแต่ x กำลังสองบวกหนึ่งจนถึงสามลบ x ถ้าเลือก dy นะครับ ตัวแปรก็จะเป็น x ฟังก์ชันเป็นตัว y แล้วขอบเขตของค่า x ก็คือตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่งได้ตัวนี้มานะแล้วก็อินทิเกรตได้เลย ก็อินทิเกรตตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่งตัวนี้อินทิเกรต หก x แต่มันเป็น dy นะครับ พอ dy ก็แปะ y เข้าไปมันก็คือ หก x กำลังสองอยู่เฉยๆแล้วก็เพิ่ม y เข้าไปตั้งแต่ x กำลังสองบวกหนึ่งถึงสามลบ x dx อ่ะลบสองถึงหนึ่ง หก x ไม่ต้องยุ่งปิดไว้ก่อน หก x กำลังสองนะครับ แทนค่าเฉพาะตัว y ก็เป็นตัวบนก็คือสามลบสามลบ x ตัวล่างคือลบ x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ กระจายลบเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ dx ทีนี้ไม่ใช่อินทิเกรตได้เลยนะ ถ้ามันอยู่รูปผลคูณเนี่ย มันมี หก x กำลังสองคูณอยู่กระจายเข้าไปก่อนแล้วค่อยอินทิเกรตนะครับ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่งของคูณเข้าไปเป็น สิบแปด เออ ไม่ใช่ สิบแปด สาม มันลบกับสองก่อนเหลือสอง เพราะตรงนี้เหลือ สิบสอง นะครับ กลายเป็น สิบสอง x กำลังสองลบ หก x กำลังสามลบ หก x กำลังสี่นี่คือฟังก์ชันที่เราจะอินทิเกรตเทียบกับ x นะครับ ซึ่งได้เท่ากับลบสองถึงหนึ่งอ่ะ อินทิเกรตแล้ว โทษที ตรงนี้อินทิเกรตแล้วครับ อินทิเกรตตัวนี้ก็จะเป็น อ่าได้กำลังสามส่วนสามก็เหลือ สี่ x กำลังสองกำลังสาม ลบกับหกอันนี้กำลังสี่ส่วนสี่เอาสองตัดเหลือ สาม x กำลังสี่ส่วนสอง ลบกับ หก x กำลังห้าส่วนห้าตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่ง นะครับแล้วก็แทนค่าเข้าไปก็จะกลายแทนค่าด้วยหนึ่งก็ได้สี่ลบสามส่วนสองลบหกส่วนห้า นะครับแล้วก็ลบด้วยแทนค่าด้วยลบสอง อ่าเป็นลบแปดลบแปดเป็นลบสามสิบสอง แล้วก็แทนค่า อ่าลบสองกำลังสิบหก สิบหกส่วนแปด แปด สามเป็นลบยี่สิบสี่ แล้วก็แทนค่าด้วยอันนี้สามสิบสอง สามสิบสองติดลบคูณกับลบหกกลายเป็นบวก นะครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ ตึ๊บร้อยเก้าสิบสองส่วนห้านะครับแล้วก็คิดเลขให้มันอ่ะ อ่ะครูคิดแล้วได้ร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบนะครับอ่ะนักเรียนก็ไป แกะรายละเอียดเองนะเรื่องตัวเลขบวกลบเลขนะครับไม่ อ่าครูไม่ให้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าถ้ามันก็มีโอกาสพลาดได้ถ้าเลขมันเยอะแต่กระบวนการสำคัญคือการใส่ขอบเขตอินทิเกรตนะครับใส่ให้ได้นะครับแล้วก็อินทิเกรตรอบแรกให้ถูก นะคะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่ รูปกับขอบเขตนะครับตรงเนี้ย คะแนนส่วนใหญ่มันจะจมอยู่ตรงเนี้ย แค่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับเหนือเส้นสีแดงขึ้นไปเนี่ยข้างล่างเรื่องของการอินทิเกรตมันเป็นทักษะของแคลหนึ่งนะครับเพราะคะแนนตัวนี้จะน้อยเพราะเวลาทำข้อสอบก็ต้องระมัดระวังตรงไหนให้ดีเพราะถ้าข้างบนที่คุณเหนือเส้นสีแดงที่ขีดไว้เนี่ยถ้าข้างบนผิดข้างล่างมันก็ไม่มีทางถูกครับ ไปดูข้อต่อไปอีกข้อหนึ่ง ข้อที่สองนะครับสำหรับหัวข้อนี้ ก็คือให้หา double integral ตัวนี้นะครับเส้นที่ปิดล้อมมีสามเส้นก็คือ x เท่ากับ y กำลังสามเส้นตรง y เท่ากับสองแล้วก็แกน y นะครับมีสามเส้นทีนี้ฟังก์ชันของเรานะครับหนึ่งส่วน y กำลังสี่บวกหนึ่งเนี่ย มันอินทิเกรตเทียบกับ y ไม่ได้นะครับ เพราะมีบวกหนึ่งเนี่ยตัวปัญหาคือบวกหนึ่งเพราะข้อนี้จำเป็นต้องอินทิเกรต dx ก่อน นะต้องเลือก dx ก่อนแต่ยังไงคือต้องวาดรูปนะครับมาดูรูป กราฟ x เท่ากับ y กำลังสามนะครับมันจะเหลืออย่างนี้ปึ๊บลงมาตัดที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็เหลืออย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่คือกราฟ x เท่ากับ y กำลังสามเส้นตรง y เท่ากับสองเส้นตรง y เท่ากับสองมันก็จะวิ่งมาแนวนอนมาทางนี้ ปื๊ด อ่ะมาตัดกันตรงนี้ตำแหน่งนี้อ่ะขึ้นมาตัดกันตรงนี้นะครับตรงที่มันตัดแล้วก็แกน y ก็คือตรงนี้ เส้นนี้นะครับนี่คือแกน y เพราะบริเวณที่อินทิเกรตก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ จุดตัดอยู่ตรงไหน ก็แทนค่า y เป็น สอง ลงไปนะครับ แทนค่า y เป็น สอง ลงไป ตรงตรงนี้ที่มันตัดกัน พอ y เป็น สองปุ๊บ x จะเป็น แปด เพราะจุดนี้คือคือจุด แปด กับ สอง อันนี้หาง่ายก็ใส่ลงไปได้เลย เอาละครับ ทีนี้เนี่ยตัวอินทิเกรตของเราเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับว่าข้อนี้เนี่ย double integral บน r ของ หนึ่ง ส่วนด้วย y กำลังสี่บวกหนึ่ง dA เนี่ยจำเป็นจะต้องอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับ เพราะมันก็เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย y กำลังสี่บวกหนึ่ง dx แล้วก็ dy พอเป็น dx ครับ กลับไปดูที่รูป พอ dx ต้องเรียนต้องไล่อินทิเกรตจากซ้ายไปขวานะครับ จากซ้ายไปขวาลากเส้นมาแบบนี้ ซึ่งทางซ้ายตลอดแนวคือ x เป็น ศูนย์ ทางขวาตลอดแนวคือ x เป็น y กำลังสามนะครับ จากเส้นถึงเส้นนะครับ ก็คือ ศูนย์ ถึง y กำลังสาม ส่วนตัว dy ครับ dy เนี่ยไล่เอาเป็นจุดนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นค่าคงที่ เพราะจุดล่างสุด พอ dy ก็คือจากล่างขึ้นบน ล่างสุดคือ y เป็น ศูนย์ ครับ ตำแหน่งนี้ ตรงนี้นะ อันนี้คือ y เป็น ศูนย์ แล้วบนสุดก็คือ y เป็น สอง เพราะอินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง ก็จะได้ตัวนี้มา เอาละ ที่เหลือครับ ก็คืออินทิเกรต อ่า ศูนย์ถึงสอง ติดไว้ก่อน พออินทิเกรต dx ครับ ทั้งหมดนี้ไม่มี x ก็แค่แปะตัว x เข้าไปตัวเดียว เราก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย y กำลังสี่บวกหนึ่ง ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง y กำลังสาม dy แล้วจากนั้นตรงนี้ก็เป็นอินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง นะครับ แทนค่าลงไปได้เป็น y กำลังสามส่วนด้วย y กำลังสี่บวกหนึ่ง แทนเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ dy อ่า พอเป็นอย่างนี้อินทิเกรตได้แล้วครับ เพราะว่าไอการที่มัน y กำลังสี่บวกหนึ่งอินทิเกรตไม่ได้ เราใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรเข้ามาช่วยนะครับ มันจะพอเรา diff มันจะเหลือ y กำลังสามอยู่ข้างบน อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือกระบวนการนะ เพราะส่วนใหญ่นะถ้ามีใส่ลงไปปุ๊บ มันก็จะใช้เรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรเข้ามาช่วย อ่ะ กระดาษทดอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะอินทิเกรตใครนะครับ ตรงนี้ตัวปัญหาคือตัวนี้นะนะครับ เราก็ให้มันเป็นตัว u ไป u เท่ากับ y กำลังสี่บวกหนึ่ง ดังนั้น du ก็จะเท่ากับ สี่ y กำลังสาม diff หนึ่งได้ศูนย์ก็แปะ dy เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอินทิเกรตของเราเนี่ยคือตัว u du ต้องการ สี่ y กำลังสาม ในนี้เรามีเรามี y กำลังสามแล้วครับ มันขาดที่มันขาดอยู่คือขาดตัวเลขสี่ เพราะฉะนั้นตัวอินทิเกรตของเราเนี่ยอินทิเกรตนะครับ y กำลังสามส่วนด้วย y กำลังสี่บวกหนึ่ง dy เนี่ยเราก็เปลี่ยนมันไปเป็นอินทิเกรตนะครับหนึ่งส่วน y กำลังสี่บวกหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเอาเข้าไปไว้ในนี้อ่ะมันต้องมีเลขสี่ด้วยนะครับ เป็น สี่ y กำลังสามแล้ว dy เพราะเลขสี่เกินมาคูณเข้าไปข้างหน้าได้หนึ่งส่วนสี่อ่ะเปลี่ยนสีไปเลยนะ นะครับ เพราะมันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่อินทิเกรตครับเพราะก้อนนี้มันคือตัว u แล้วทั้งหมดนี้มันคือ du มันก็จะกลายเป็นอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du นะครับได้ตัวนี้มา ซึ่งอินทิเกรตหนึ่งส่วน u นะครับหนึ่งส่วน u มันจะได้ log absolute u นะครับได้ f log absolute u ก็คือหนึ่งส่วนสี่ log absolute y กำลังสี่บวกหนึ่ง นี่คือผลลัพธ์ของการอินทิเกรต นะเอาแค่นี้นะครับ ตรงนี้คือกระดาษทดนะ ย้ำอีกทีนะ อย่าเอาตัว u เข้าไปแทรกในวิธีทำนะครับ ขอร้องนะ นะเนี่ยทดไว้ แล้วเอาแค่ผลลัพธ์เข้าไป เพราะมันกลายไปเป็นนะครับหนึ่งส่วนสี่คูณกับ log ทีนี้ตรงเนี้ย y กำลังสี่บวกหนึ่งมันไม่เป็นลบแน่ๆครับ คือเหตุผลของการที่เราได้ log เนี่ยต้องใส่ absolute เพราะว่ามันอาจจะติดลบ แต่เนื่องจาก y กำลังสี่บวกหนึ่งกำลังสี่มันเป็นบวกครับ มันไม่ติดลบแน่ๆ ก็ไม่ต้องก็เปลี่ยนค่าสมบูรณ์เป็น วงเล็บไปเลยบวกหนึ่งขอบเขตก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ที่ก็แทนค่าครับหนึ่งส่วนสี่เก็บไว้ก่อน ข้างในคือ log แทนค่านี้เป็น y กำลัง สองกำลังสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด แล้วก็ลบด้วย แทนค่า y เป็นศูนย์นะครับ ก็จะเหลือ log หนึ่ง log นะ อย่าออกเสียงว่า lon นะ อ่ะได้ศูนย์ครับ ดังนั้นที่เหลือก็นั่นแหละครับ คือคำตอบก็จะได้เป็น log สิบเจ็ด นะครับ อ่ะสิบเจ็ด เลขสิบเจ็ดคุบเละ log สิบเจ็ด ส่วนสี่ คือคำตอบของข้อนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็สำหรับการฝึกใส่ขอบเขตนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการอินทิเกรตเป็นตัวแปรเข้ามาให้ดูด้วยนะ ก็พยายามศึกษานะครับ เราไปทบทวน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเรื่องการสลับลำดับครับ